ดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับวันนี้อยู่ในบรรยากาศปารีสปารีสนะฮะแต่ว่าแอดกิฟมีแต่เตารีดนะฮะ
เสียบปลั๊กให้ด้วยสิถ้าพูดขนาดนี้แล้วอะ
อ้าวนึกว่าใช้เตาถ่านนะฮะ
อื วันศุกร์เราก็รีดเสื้อผ้าไปทำงานพรุ่งนี้ได้หยุด
อ๋อหยุดมาดูน้อง
ทำงานก็ดู
เอ้าโอ้โห
<laughs> มีใครบ้างคะที่แอบดูน้องในเวลางานยกมือหน่อยแล้ว
เราลางานดูก็ทำมาแล้วฮะมันเป็นเรื่องธรรมดานะฮะ อ่ะวันนี้อยู่
จิ้งจกมา
จิ้งจกตัวใหญ่เลยอยู่ในบรรยากาศปารีสกันต่อนะฮะวันนี้ครับผมเอารูปมาฝากกันนะครับแอดคือต้องบอกว่าเป็นรูปที่ทางด้านนักแสดงนะครับเขาถ่ายกับเต้าลิสนะฮะ
แล้วก็บอกด้วยว่า you are the sweetest ด้วยนะคะนี่โอ้เป็นไงแอดบอย
โอ้ คุณนี่หวานมากเลยอ่ะ
sweetest คุณแบบ
เปรียบเหมือนกับหยาดน้ำค้างในตอนเช้า
คุณคือน้ำเชื่อมดีๆนี่เองอะ
โอ้มันช่างหวานซะเหลือเกิน
เอ้ยขึ้นตาแล้ว
อ่ะ
เอาพอเหอะ
คุณคนนี้นะครับเขาก็เป็นนักแสดงชาวอเมริกันนะครับเป็นนักร้องด้วยเป็นนักเต้นด้วยนะฮะร้องก็ได้เต้นก็ดีเล่นหนังก็ได้นะฮะ
มีประโยชน์นะคนเนี้ยเพราะอะไรรู้ป่ะ
ทำไมครับ
Ashley Park
พาร์คหรือเปล่า
อ๋อ Ashley Park
คือเขาเกี่ยวข้องกับลานจอดรถหรือเปล่า
อื
ไม่ใช่
พอเถอะ
โอเค
ต้องบอกว่าคนนี้ดังมากนะคะใครที่ดู Emily in Paris ใน
อ่ะเรื่องนี้แอดกิฟเขาดูฮะ
Netflix แล้วก็
โอ้โห
ให้ไง ดูแอดดูเขาก็แบบมาเลิศเลิศแซบแซบแล้วก็แบบว่าทำให้เนื้อเรื่องนี่ของ Emily นี่สนุกขึ้น
ซึ่งเขาก็เป็นนักแสดงที่เรียกได้ว่าเด่นมากในเรื่องใช่ไหมบทบาทของเขาเนี่ยคือเด่น่ตีคู่กับนางเอกมาเลย
ใช ใช่แล้วเขาก็แสดงอะไรมาอีกหลากหลายด้วยนะคะชิงรางวัลอะไรแบบนี้แล้วก็ล่าสุดค่ะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไปเจอน้องอ๋อในเรื่องรับบทมินดี้เฉินถ้าใครดูเอือนี่แหละก็ไปเจอน้องแล้วก็ถ่ายรูปแล้วคนที่ลงภาพนี้ก็คือ
อ ม
Ashley Park เป็นคนลงเอง
อ๋อ
ใน IG ของเธอเลย
คือจะบอกว่าน้องเนี่ยได้ไปเจอคนที่แบบดังๆหลายแวดวงเยอะมาก
ใช
มัน่คือแบบเยอะจริงๆจนแบบมีภาพออกมาเรื่อยๆอะกิฟ
ใช
เยอะจริงๆแต่อยากจะบอกว่าในขณะที่น้องได้ไปเจอหลายๆคนใช่ไหม
่ อืม
แอดเชื่อนะครับว่าคนดังเหล่านั้นหลายๆคนเนี่ยอยากเจอน้องอยากถ่ายรูปกับน้อง
ถูกต้อง ก็เรียกได้ว่าน้องอ่ะโพสต์ไม่ทันเอางี้ดีกว่า
เออ
ทุกคนที่ถ่ายคู่ไปอ่ะชิงโพสต์ก่อนหมดแล้ว
ใครที่ยังไม่เคยเจอก็อยากจะพิสูจน์ว่าเอ๊ะคนตัวจริงนี่แบบ
อ่า
น่ารักขนาดไหนนิสัยน่ารักขนาดไหนใช่ไหม
เหมือนกับคุณเนมาร์นักเตะแข้งทองของเราก็คือพอน้องโพสต์ใน
โอ้
story ใช่ไหมก็มีการรีไปที่หน้าตัวเองทันทีเลยเป็นไง
อ่ะ โอ้โห จืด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 
จืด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 โอ้โห
เห็นนะพูดถึงเนม่าขึ้นมาต้องมีเพลงนะฮะมาเปล่าๆไม่ได้เลยทีเดียวนะ
จะไม่ลงทุนโหลดหน่อยเหรอจะร้องเองนี้เลยเหรอ
อ๋อเดี๋ยวต้องโหลดมาให้ฟังใช่ไหม
อ๋อนี่คือแบบแมนแมนลูกผู้ชายคุยกันเขาจะรู้เลยถ้าพูดถึงเพลงนี้เหรอ
โอ้โหรู้เลยพูดถึงนักเตะคนนี้ปุ๊บเพลงนี้ขึ้นเลย
เหรอ โอ้ คือตอนนี้แวดวงกีฬาแบบตื่นเต้นมากนะว่าอีกเจอกันได้ยังไงคือหวีดแรงมาก
เออเพราะว่าเข้าไปส่องในหน้า Twitter มามีแต่คนก็แบบเฮ้ยเจอกันได้ยังไงวะเนี่ยแล้วก็เหมือนจะไปติดเป็น search อะของ netizen เกาหลีด้วย
ใช่แล้วก็
คือเขาตื่นเต้นกันมากก็แบบโอ้โหลิซ่าอยู่ในเฟรมเดียวกับเนม่าอะไรแบบนี้นะฮะ
ติดในเว่ยโบด้วยก็คือแบบเว่ยโบด้วยคือน้ำตาแตกกันหมดเลยอะคือแบบไม่คิดว่าจะแบบเจอคนที่รักมากสองสาขามาแบบ
เว้ยบอด้วย อา
คือมันไม่มีทางมาเจอกันเลยนะในความเป็นจริงอะใช่ปะ
ถูกต้องฮะคือนักบอลกับนักร้องเนี่ยแล้วทั้งสองคนก็เรียกได้ว่าอยู่บนจุดสูงสุดของสาขาอาชีพกันทั้งคู่นะฮะ
อืม ส่วนรอบนี้เจอนักแสดงอาจจะแบบดูใกล้ตัวหน่อยเพราะว่า
เออ อา
น้องเราอาจจะแบบเตรียมรับบทในซีรีส์เรื่องต่อไปหรือเปล่า
อาจจะเป็นลูกรัก Netflix คนต่อไปใครจะไปรู้นะฮะ
เออใครจะรู้ใครจะรู้เพราะจริงๆเนี่ยวงในเวลาเขาเจอกันเนี่ยเขาสามารถแนะนำต่อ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 กันได้ contact กันได้หมดเลยเนาะ
ถูกต้อง ยอมรับเลยว่าทำคลิปไม่หมดจริงๆนะฮะเพราะว่าน้องเจอคนเยอะมาก
เอาจริงๆนะแค่
เจอเยอะกว่าที่แอดกิฟไปตลาดตอนเช้าอีกอะ
อันนั้นไปซื้อปลาท่องโกะก็กลับแล้วไม่เจอใครไม่มีไม่มีไม่เจอไม่กระทบไหล่ใครเลยนะอันนั้นนะ
อ๋อไม่มีคนดังเนาะ อ๋อ
เดินเงียบๆเลยคือก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยเอาง่ายๆนะแค่คิดว่าถ้าน้องได้รับเชิญเอาแบบไม่ต้องเต็มเรื่องนะโอ้โหก็ไม่รู้จะหวีดยังไงละ
อืม อืม เนี่ยเราฝันอีกแล้วเนี่ยเราฝันล่วงหน้าแล้วก็เป็นจริงทุกที
เอาแยะ เออ ฝันแบบไม่มีอะไรมากั้นเลยบอกเลยนะคะถ้าอยู่ใน LisaWay คือเราฝันอะไรก็ได้แล้วก็เหมือนที่เจนนี่ไงไปรับเชิญใช่ป่ะก็หวีดแรงนะ
แต่ เออๆๆหนังของ Weeknd ใช่ไหม
อ่ะแล้วเราดูวันธรรมดาได้ไหม
อา ไม่ใช่ Weeknd ที่เป็นนักร้อง
อ๋อโอเคมีเพลงไหมเขามีเพลงไหม
คือ <chuckles> ช่างเถอะเดี๋ยวจะยาวคือจะบอกว่าเรื่องความฝันที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยอะจริงจังนิดนึงเนาะถ้าพูดถึงลิซ่าเนี่ยบอกเลยว่าอะไรก็เป็นไปได้นะครับไม่มีอะไรมาปิดกั้นทั้งนั้นนะในมุมมองแอดนะ
อ๋อโอเค อืม อ๋อ แล้วก็เพิ่งเห็นว่าคุณ Ashley Park เนี่ยเขามีการแบบโพสต์ใช่ไหมนอกจากแบบจะบอกว่าโหน้องลิสหวานที่สุดหยาดเยิ้มเนี่ยเขาบอกด้วยนะ
อืม
Blackpink Mindy Area
อ๋อ
นะก็คือเล่นกับคำว่า Blackpink
In your area
in your area แต่เป็นใส่เป็นชื่อเขาใน
เป็น Mindy Area
เออคือแบบ
เป็นชื่อเขามาใส่ขั้น
แสดงว่าน้องลิสเนี่ยพอไปเจอเนี่ยก็น่าจะไปกรี๊ดใส่เขาด้วย
คือคุณ Ashley Park เนี่ยเขาเป็นอะไรกับวง Linkin Park หรือเปล่าฮะ
เขาน่าจะใช้ลานจอดเดียวกันละค่ะ
โอ้โห
ไม่แซวไม่แซวโอ้โหที่เราแซวนี่ระดับโลกทั้งนั้น
ไม่ได้ครับไม่ได้
ก็คือต้องบอกว่าเขาเก๋มากนะแสดงว่าทั้งสองคนเนี่ยคือปลื้มกันอยู่แล้วดูจากการโพสต์ซึ่งน้องลิสของเราเนี่ยเป็นเจ้าแม่ซีรีส์
ใช่ ถูกต้อง
น้ำตาแตกก็ดู
อืม
ซีรีส์ผีก็ดู
เออน้องดูหนังเยอะมาก
อ้าวล่าสุดโฆษณาทูคือดูทุกแนว
ล่าสุดโฆษณาถู
ดูทุกแนว
นั่ง ห่มผ้าดูอยู่ใช่ไหมในโฆษณา
นั่งห่มผ้าดูอยู่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเนี่ยเขาก็น่าจะหวีดกันเพราะว่าจากรูปที่ถ่ายก็คือแบบโอ้โหเล่นหูเล่นตาแบบสนิทกันมาก
ถูกต้องคนกดใจเยอะมากคนแชร์เยอะมากคนคอมเมนต์ก็เยอะใน Twitter นะฮะลองเข้าไปดูคือแบบเออเยอะจริงๆอะ
เออ ทุกคนก็อยากให้น้องลิสเข้าไปอยู่ใน area ของตัวเองทั้งนั้นเลยอ่ะ
ถูกต้องฮะต้องบอกเลยว่าคนดังจำนวนมากก็อยากเจอน้องเหมือนกันน้องก็คงอยากจะไปสนุกเจอหลายๆคนเหมือนกันแหละ
เออ เออประมาณนี้ค่ะก็
อ่ะอ่ะอ่ะประมาณนี้
เดี๋ยวคิดว่าต้องอัปเดตกันไปเรื่อยๆเนาะแอดว่าเนาะ
ใช่ครับถ้าอยากดูอัปเดตเร็วๆเนี่ยเชิญที่อภินิวส์ได้เลยนะฮะ
โอ้ตา
ทางฝั่งนี้อาจจะช้าเล็กน้อยแต่ว่าก็นั่นแหละ
บางวันก็ไม่ตื่น อันนี้คือเป็นลิซ่าตะวันออกกับลิซ่าตะวันตกนะคะทุกคนเชิญรับชมได้เลยตามสบาย
นั่นแหละฮะ แต่ว่าถ้าแบบสาระเน้นๆเนี่ยอาจจะต้องอภินิวนะฮะ
แต่ โอ้ตายละกาพูดตบปากก็คือ
พอเขามาเพจนี้เขาไม่มีสาระแต่เขาอยู่เพจตัวเองเนี่ยโอ้แอดเข้าไปดูเนี่ยอ้าวคอนเทนต์มันคนละแบบเลยนี่นา
โอ้ตายแล้วเพจเราเราก็ต้องหาคอนเทนต์ดีๆเนาะ
เหมือนเขาอยากจะปลดปล่อยแต่มาปล่อยใส่เพจของเราหรือเปล่า
ก็คือเราจะหัวเราะยังไงก็ได้ถ้าเราอยู่LisaWay
เป็นคนไม่ดีแหละ
คือ
ว่าตามตรงอ่ะ
ไปดีกว่า ไปดีกว่าพรุ่งนี้วันเสาร์แล้วไงดีใจก็จะเป็นไงแหละอาการ
อ่ะได้ครับไปแล้วสวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ จืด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 
ตืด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 
ร้องไม่ได้ ได้แค่จิตจิตจิต
Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain.